เพื่อนๆที่ใช้งาน ซิมทรูมูฟ อาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าเราสามารถขอสิทธิ์โทรฟรีใช้อินเทอร์เน็ตฟรีได้นะครับผ่านแอปพลิเคชัน True ID นั่นเองนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นายตึงหนือจะมาแนะนำวิธีการขออินเทอร์เน็ตฟรีโทรฟรีนะครับหรือสิทธิ์ฟรีอื่นๆมากมายสำหรับคนที่ใช้งาน ซิมทรูมูฟ นั่นเองนะครับไปดูกันเลยครับ โดยให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน True ID เข้ามาติดตั้งในเครื่องกันก่อนนะครับ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ใน Google Play Store นะครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ หลังจากดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จแล้วให้เราเริ่มเข้าใช้งานเลยครับ เข้าใช้งานครั้งแรกหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เรากดที่ปุ่มเริ่มต้นใช้งานเลย ในกรณีที่เบอร์ ทรูมูฟ ที่เราใช้งานใส่อยู่ในเครื่องเนี่ย มันจะทำการตรวจสอบให้อัตโนมัติแบบนี้เลยครับ จากนั้นให้เรากดที่ปุ่มถัดไปนะครับ พอกดที่ปุ่มถัดไปเข้ามาแล้วนะครับ ถ้ามันอยู่ในหน้าโฆษณาแบบนี้นะครับ ให้เรากดย้อนกลับ1ครั้งนะครับ และในตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าหลักของแอปพลิเคชัน True ID แล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เราสังเกตปุ่มเมนูที่อยู่ด้านล่างครับ เราจะเข้าไปขอสิทธิ์กันที่เมนูสิทธิพิเศษนะครับ ที่เป็นรูปหัวใจตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ หลังจากเข้ามาในเมนูสิทธิพิเศษแล้วนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆสังเกตที่หัวข้อ ดิวเด็ดไฮไลท์นั่นเองนะครับ แล้วเราจะพบว่ามันมีปุ่มเมนูเน็ตโทรฟรีนั่นเองนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ เราจะอยู่ในหน้านี้เลย จากนั้นให้เราไปต่อกันที่ฟรีโบนัสนะครับ ปุ่มตรงกลางตรงนี้เลย เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราอยู่ในหน้า True Bonus นะครับ มีบริการขอสิทธิ์ฟรีต่างๆ มากมายเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งสิทธิ์เหล่านี้นะครับ ส่วนใหญ่จะขอได้ 10 ครั้งต่อเดือนนั่นเองนะครับ ทุกครั้งที่ขึ้นเดือนใหม่เนี่ย เราก็จะสามารถมาขอสิทธิ์เหล่านี้ได้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับซึ่งในที่นี้เพื่อนๆอยากได้สิทธิ์ฟรีแบบไหนก็สามารถเลือกขอได้เลยนะครับ แต่ในที่นี้นายตึงหนืดจะยกตัวอย่างเป็นขออินเทอร์เน็ตฟรีแล้วกันนะครับ ซึ่งมันจะเป็นการขออินเทอร์เน็ตฟรีปริมาณ 320 เมกขอสูงสุดได้ 10 ครั้งต่อเดือนนั่นเองนะครับ เราก็เลือกเข้าไปเลย พอเลือกเข้ามาแล้วนะครับ จากนั้นให้เรากดที่ปุ่มรับสิทธิ์ปุ่มสีแดงด้านล่างนะครับ จากนั้นก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรากดที่ปุ่มยืนยันครับ ต่อมาก็จะเป็นหน้าเลือกหมายเลข ทรู มูฟ ของเรานะครับ ในกรณีที่เราใช้เบอร์ ทรู มูฟ หลายเบอร์นั่นเองนะครับ ก็สามารถกดเลือกเบอร์ได้ด้านล่างตรงนี้นะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยผมจะเลือกเป็นเบอร์ที่ผมใช้อยู่ในเครื่องนั่นเองนะครับ จากนั้นให้เรากดที่ปุ่มส่งรหัสอนุมัตินะครับ จากนั้นทางระบบจะส่งรหัสยืนยันมาที่เบอร์มือถือที่เราเลือกไว้นะครับ รหัสมาแล้วครับ ของผมก็จะเป็น 768198 นะครับ เราก็นำมากรอกได้เลย พอใส่รหัสเสร็จแล้วกดส่งนะครับ ตอนนี้ก็ยืนยันสำเร็จแล้วนะครับ ให้เรากดปิดได้เลยครับ พอเราทำการยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะกลับมาที่หน้าเดิมครับนายตึงหนืดต้องขอบอกก่อนว่าวิธีการเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเป็นการยืนยันตัวตนทำครั้งเดียวก็พอนะครับ พอมันกลับมาที่หน้านี้เนี่ยให้เราทำการกดรับสิทธิ์อีกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นทำเหมือนเดิมเลยครับ กดที่ปุ่มยืนยันครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้รับสิทธิ์ฟรีต่างๆ จาก True ID True Bonus นั่นเองนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ใช้งาน ซิมทรู ทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้นายตึงหนืดฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ